ไปดีเนาะเขาเรียนภาษาจีนมากหลายแล้วเนาะวันนี้เขาเอาคำศัพท์สุดๆบ่มีพิญินเลยเนาะเบื่องแต่ละคนสิเข้าใจสำามาัเริ่มจากคำศัพท์ทำอิทเกี่ยวกับการขึ้นโองเรียนนั่นเนองเนาะมาเบื่องตัวทํามิตเสี่ยนใจเสี่ยนใจ,นใจแปลว่าตอนนี้ตอนนี้เดี๋ยวนี้เนาะเสี่ยนใจแปลว่าเดี๋ยวนี้ตอนนี้หรือปัจจุบันนี้เนาะโอเคต่อไป จีจี hi. หลายคนคือจีจือเนาะตัวน okay, okay. okay, ี้เนาะแปลว่ายังเนาะแปลว่าจักอ่าหรือว่าเขาจะทำว่าจักโมงอียงนี่แหละจักโตประมาณนี้เนาะโอเคเนาะตัวต่อไปเตียนเตียนในที่นี้จะแปลว่าโมงนั่นเองเนาะเตียนนี้มีสองความหมายโมงและกระจุดแต่ในที่นี้จะแปลว่าหมูในบทตัวนี้จะแปลว่าโมงตัวอย่างสิบโมงสิบเตียนอ่าตัวอย่างเนาะอ่าต่อไปต้าเ大学 ต้าเศเปว,มวะมหาวิทยาลัยเนาะมหาวิทยาลัยนั่นเองเนาะต่อไปจ, ạo จ, ạo จไป่าวจ่าวช่างจ่าวช่างเปวะตอนเศร้าหรือสวงเศร้านั่นเองเนาะตอนเศร้าหรือสวงเศร้านั่นเองเนาะอ่าต่อไปช่างเครื่อช่างเครื่อเปวะคืนห้องอ่าคืนห้องคืนห้องเหียนะนะเนาะว่ายง่ายเนาะ คือว่าเข้าห้องนั่นเองนะห้องเฮียนต่อไปเนาะบู้ฝ่นเอ่อบุฟเ่นแปลว่าพักส่วนหรือว่าส่วนใดส่วนหนึ่งเนาะฮะส่วนใดส่วนหนึ่งหรือว่าพักส่วนใดพักส่วนหนึ่งนั่นเองเนาะบู้ฝ่นต่อไปต้าบู้ฝ่นต้าบู้ฝ่นแปลว่าส่วนใหญ่ฮะส่วนใหญ่หรือจะไปอีกหนึ่งกับส่วนหลายนั่นเองเนาะส่วนหลาย ต่อไปตัวที่แปดเนาะปลาปลาปลาตัวนี้แปลว่าเลขแปดนะหรือว่าแปดนัด่นเองเนาะก็เลขแปดอย่างเดียวเลยเนาะอ่าต่อไปหู่สิหู่สิแปลว่าห้าสิบเนาะหู่สิเนี่ยแปลว่าห้าสิบเนาะโอเคเนาะต่อไปเฟินเนาะสำหรับเฟินตัวนี้มีสงองความหมายคะแนนเลกกะอ่า นาทีแต่ในบทตัวนี้จะแปลว่านาทีนั่นเองเนาะนาทีของโมงตัวอย่างอ่าแปดโมงสิบนาทีเขาใส่ฝนทั้งหลังนั่นเองเนาะ,ะจากน้อยมันจะมีบทต่อไปมันจะมีเกี่ยวกับนาทีตต่มเนาะเกี่ยวกับเวลาตต่มเะยต่อไปหัวเหมือนหัวเหมือนแปลว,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 ว่าพวกเขาเนาะคือจจืดดีเนาะพวกเขาหัวเหมือนแปลว่าพวกเขาโอเคนะ คำศัพท์ที่สิบสองเข๋เชียช่ยวเส๋เชยวแปลว่าหงเหียนอ่าหงเหียนเนาะหงเหียนบ่แม่นห้องเหียนเนียเนอะหองเหียน,ะนต่อไปเจี๋โจ๋แปลว่าเลขกเก้านั่นเองเนาะโอเคทัดลงมาเชี่ยเคอเชี่ยเคอแปลว่าเลิกเหียนอ่าเลิกเหียนเนาะ และตัวสุดท้ายแมนตัวนี้ลายคนหูดีเนะเาะแปลอเลอิกิบเนาะอันนี้15คำศัพท์1ิบกคำศัพท์เกี่ยวกับอ่าอยู่ในห้องเหียนเนาะต่อไปมันจะมีอ่าเวลาขึ้นห้องเองต่างๆจะมาสอนเพิ่มเติมเนาะวันนี้เรียนท่านี้ก่อนอ่าอย่าลืมไปเขียนนะเนาะจ้ะ